โอ้โหกำลังซอยหมี่อยู่ สวัสดีค่ะ กินข้าวกับโนอาวันนี้นะพามากินอะไรคะโนอา <laughs> กิน MK นะคะ วันนี้มากิน MK ตั้งแต่กลับมา กลับมาเนี่ยค่ะเพิ่งกิน MK เป็นครั้งแรกเลย โนอาชอบเส้นเหรอลูก
ใช่
กินนะคะ
ทำอะไรคนหนู
เดี๋ยวแม่ใส่ลูกชิ้นให้เดี๋ยวรอกันนะลูกนะ โออิชิไหมคะ โออิชิ อ่ะเดี๋ยวตักเส้นกินให้คุณลุงคุณป้าดูหน่อยสิโนอาชอบกินเส้น
เอา
เอา
ไปแล้ว ไปแล้ว
ชอบเส้นเหรอคะ แม่ก็อยากกินเป็ดนี่กินเป็ดบ้าง
ใช่แม่พี่อ่ะ
พี่เนี่ยอยากกิน
อ๋อ แล้วลุงดำแกก็เข้ามานอนกับแม่พี่แหละ ลุงดำอ่ะ
โอ้ดูนินจา น้องนินจาฟังเพลง ชอบเพลงชอบเพลงกินเป็ดไปแล้วเหรอ ไหนอ้าปากโอ้โหคำโตเลยเอาเคี้ยวโอ้โห ตอนแรกบอกหนูไม่กินนะคำโตเอาค่อยๆเคี้ยวนะคะ ค่อยๆเคี้ยวลูกเลยคะเดี๋ยวแม่ตักให้นะ
เสร็จแล้ววะ
เดี๋ยวนะเอาหมูสไลด์เนาะ เดี๋ยวจะทำ
เอาเส้นมาย่าง
โอ้ยไม่ใช่เอาเส้นมาย่างเขาเรียกว่าเอาเส้นมาลวก
เอาเส้น
เอาเรื่องนี้มันพูดภาษาญี่ปุ่นคล่องไหมพี่
เอาเส้นมาย่างนะ
ได้หนูอยากใส่เหรอลูกอ่ะลองใส่ดู
ใส่ดู
ได้สามภาษา
นี่เนื้อหมูลูก ได้เดี๋ยวแม่เอาหมูให้หนูนะ โอ้โหได้แล้วหมู ชอบกินแบบลวกเหรอลูกเส้นลวกเหรอลูก
ลวก
เดี๋ยวแม่ตักน้ำซุปใส่ให้ก็ได้เนาะ ระวังร้อนนะคะ โนอาใส่น้ำซุปแล้วเหรอลูก ตักที่มัมมัมมัม
มาทำเส้นอยู่
ทำเส้นอยู่ต้องคนๆเหรอลูก
พูดนิวซีแลนด์
ตักใส่ปากได้แล้วหมู ไหนตักหมูให้แม่ดูสิ ตักหมูยังไงคะอ้ามคำโตโตลูก
ถอนไปไหน
เป่าก่อนค่ะ
ให้มันดูก่อนดิ
ร้อนแล้วเป่าก่อนลูก
ทางนึง
เป่าค่ะ โอ้เป่าแล้วลูก ยังร้อนอยู่เหรอ เป่าก่อน ฟูเป่าฟูฟู เก่งมาก
สั่งเลย
โนอาเอาเส้นอีกไหมคะ เอาลูกรู้ว่าเอาลูกชิ้นลูก
เอาเร็วเร็ว
หืมกินอะไรคะโอ้โห กินหมูให้คุณลุงคุณป้าดูแล้วเก่งจังกินน้ำซุปด้วยไหมเนี่ยเอาช้อนตักน้ำซุปลูก
มามามา ทำเส้นดู
โอ้หน่อยทำเส้นอยู่
ทำเส้นกับข้าว
อือหือ เอาอะไรเดี๋ยวลูกเนี่ยเดือดแล้วนี่ลูกเอาลูกชิ้นไหม อยากกินลูกชิ้นไหมลูก กินกันหมดแล้วคุณลุงคุณป้าหน่อยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ